ผัดหมี่ ผัดหมี่กินจ้า มาเด้อ กินกันทุกคนทุกคน อย่างอร่อย ผัดหมี่กินนำกัน เดี๋ยวสิกรอกน้ำให้ดอกปะนะแม่ เดี๋ยว ภายนี่แป๊บนึงก่อน กรอกน้ำให้ตู้เย็นไว้จะกิน กรอกน้ำให้ตู้เย็นไว้จะกินจ้าพี่น้อง
ตะบอดเอ้ย ซื้อหยังมาให้กินน้ำเร็ว
อืม
ยินบ่คนเอิ้น
เนี่ย
นอนบ่น้ำบ่ได้บ่น้ำบ่
ผัดหมี่ผัดหมี่ กินกันจ้า
นี่หยัง
กินหลายคน ผัดหมี่กินหลายคน
มันพาบอกด้วยนะ
มีเส้นเล็กหรือเส้นกลางนี่ละจ้า เอิ้นได้สองแบบ เมื่อกี้ผู้เฒ่าพาเอิ้นแต่เส้นกลาง มื้อนี้มันเป็นเส้นเล็กแล้ว เลื่อนเส้นเล็กแล้ว เมื่อเส้นกลาง
เขาที่มมืออื่นน่ะหยุดแล้วมืออื่นกิน
ใส่ถั่วงอกน้ำจ้าโรยเลยถั่วงอก
สองคนเลยก็ต้องมีราคา
โรยด้วยถั่วงอก อย่างแซ่บเลยบัดเนี่ย นี่มันจะกิน อย่างแซ่บเลย หวานมันเข้ากัน เสียงตะหลิวมันจะกินบ่ จะแซ่บเสียงตะหลิวก็เสียงกระทะ คั้นเรียบร้อยแล้ว คั้นแก๊สเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สเรียบร้อย ขวานเข้ากัน ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะจ้า ปิดถังแก๊สแล้ว ขวานเข้ากันก่อน แล้วก็สิ คนให้เข้ากันแล้วบัดนี้ คนให้มันเข้ากันให้มันใหญ่บ่ให้เป็นก้อน ตะเกียบ คนให้เข้ากันบ่ให้เป็นก้อน
ที่ว่าไปวัดถึงว่าหมักไหม้โบราณ
แต่ว่ามันกันมันก็เป็นก้อนจ้าถ้าบ่คนบ่เคี่ยออกตะหลิวกับตะเกียบเคี่ย
ไก่แบบกัน
คนเข้ากัน บ่ให้มันเป็นก้อนได้ มีมันเป็นเหนียวจ้ามีอันเนี้ย บ่คือมีเส้นมีขาวถ้ามีขาวมันบ่เป็นก้อน
ก็กินพวก
แค่นี้นะจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ